สวัสดีครับคุณผู้อ่าน byyourside ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับคอลัมน์ After Work เล่มนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าเอาใจคนรักสุขภาพนะครับ เพราะว่าหลังจากที่หลายคนเนี่ยนะครับไปปาร์ตี้กันมาในช่วงปีใหม่น้ำหนักตัวมันเพิ่มขึ้น แล้วก็มีไขมันส่วนเกินจากงานปาร์ตี้มาเยอะแยะมากมายเลย วันนี้นะครับเรามีวิธีการออกกำลังกายที่น่าสนใจอีกหนึ่งวิธีมานำเสนอ รับรองว่าไม่ใช่การวิ่งไม่ใช่การเข้ายิม เพราะว่าหลายคนไม่ชอบนะครับ เอาเป็นว่าวิธีการออกกำลังกายแบบนี้จะเป็นวิธีอะไรจะสนุกแค่ไหน ไปติดตามกับ After Work เล่มนี้กันได้เลยครับ
Get out my head and into the bed, girl. Cause you don't know, plotting out the fantasy. Hey, baby girl, and it's you are the key. Yo, because I then, from you looking at me, I girl, me see say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? Well, if not today, girl, then I must see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love and straight like an arrow. When you gonna give it up to me? So back it up there, so back it up, yeah. Cause I wanna be the man that's really gonna have it up and mock it up and rock it up there. So what is up, yeah, you know you got the vibe, you know me have to develop and I swell up.
เอาละครับ ตอนนี้เรามานั่งคุยกับครูแป้งกันดีกว่าว่าเกี่ยวกับการออกกำลังกายโดยวิธีเต้นนะครับว่าหลายคนชอบนะ เต้นคือไม่ต้องไปวิ่งเนาะมันก็เหนื่อยเราเล่นฟังเพลงแล้วก็เต้นไปได้ออกกำลังกายด้วยนะครับทีนี้เริ่มถามก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยครูแป้งนะครับสอนเต้นอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
อืม ค่ะสอนเต้นอยู่ค่ะ
สอนอยู่ที่ไหนบ้างเอ่ย
ก็หลักๆเลยนะคะคือจะสอนอยู่ที่ California Wow
แคลิฟอร์เนียวาวฮะ
ใช่เอ่อที่โรงแรมอมารีเอเทรียมนะคะถนนเพชรบุรีแล้วก็ที่ Emporium Suite
อืมมีอีกไหม
แถวสุขุมวิทแล้วก็ที่โรงเรียนดนตรีเพลงพิลมเป็นอันเนี้ยจะเป็นโรงเรียนดนตรีโดยเฉพาะ
อ๋อ
ใช่
ที่นี่มีอีกไหม
แล้วอ๋อมีอีกมีพาณิชย์สุโขทัยแล้วก็จะมีเอ่อสอนตามบริษัทนะคะ
อืม
ก็คือ
เหมือน
ถ้าเขามีงานอ่าใช
ออกงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่ ปกติเต้นแนวไหนอยู่บ้างครับแนวที่เต้นอยู่เป็นประจำ
เอ่อตอนนี้ที่จะสอนอยู่เป็นประจำนะคะก็จะมี K-pop
อืมเกาหลีเทรนด์มาก
เกาหลีแล้วก็ street dance
street dance
street dance ที่มันจะคือมันจะมาจากฮิปฮอปแต่ว่ามันจะเป็นฮิปฮอปผสมป๊อป
อือฮึ
ผสมแจ๊สคือจะเอาทุกๆอย่าง
อ๋อ
คือคิดท่าเอาเองเราอยากเต้นอะไรมันก็จะออกมาเป็น street คือ street มันคือการเต้นแบบข้างถนนน่ะ ฉันมี K-pop มี street dance มีฮิปฮอปอ่ะฮิปฮอปเนี่ยทุกคนรู้
K-pop street dance
มีแจ๊ส
แจ๊สด้วยอือฮึ
แจ๊ส dance แจ๊สเนี่ยสอนอยู่ที่โรงเรียนดนตรี อ่าฮะมีเลเก้
คือสอนหมดเลย
สอนเกือบหมด
รวมทุกอย่าง
ใช่ รวมทุกอย่างแต่ว่าก็จะไม่ได้สอนแบบยากมาก คือจะสอนตั้งแต่ง่ายๆจนกระทั่งถึงแบบกลางๆค่ะไม่ถึงไม่ถึงขนาด advance มาก
คือทุกๆแบบนี่คือเหมือนเป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่มีอีกนิดนึง Body Jam Body Jam นี่จะเน้นออกกำลังกายโดยเฉพาะเลย
Body Jam อือฮึ
แล้วก็ซุมบ้า
อือฮึ
ใช
เหนื่อยส่วนตัวชอบชอบแบบไหนฮะ
่ อ่าจริงๆก็ก็ชอบทุกอย่างนะ แต่ว่าตอนนี้กำลังฮิตฮิต street dance
Street Dance
ใช่ แล้วก็เอ่อชอบจริงๆชอบเลกเก้
เบเก้
เลกเก้เออใช่
คนป่าเนี่ยนะ
คือมันจะออกแนวแบบพื้นเมืองนิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าคือเลกเก้มันจะแบบเถื่อนๆนิดนึงอ่ะ
เออ
มันจะแบบเน้นเซ็กซี่แล้วแบบเป็นผู้หญิงใช่ไหมมันก็จะแบบ
อ่าฮะฮะ เออได้ใช่ไหม
เออนิดนึง feel มันก็ได
<laughs> อื้ ม
อืม
เราคนกังวลเนี่ยสมมติคนที่อยากจะเริ่มเต้นเนี่ย
อืม
ถ้าจะเกิดจะมาเต้นจริงคือคืออาจจะไม่เต้นเป็นแบบอาชีพอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะเต้นจริงต้องมีพื้นฐานอะไรพื้นฐานสำหรับคนที่ที่ต้องการจะเต้นให้เป็นเต้นให้แบบเต้นอวดสาวอวดอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเลยนะต้องใจรัก
อ๋อต้องใจรัก
ต้องอยากอยากก่อนพออยากปุ๊บมันจะมีใจแล้วมันก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง
อืม
เอ่อคือมาเรียนที่โรงเรียนสอนเต้นก็ได้หรือว่าเปิดวิดีโอดูทีวีแล้วก็ฝึกเองเพราะจริงๆเด็กสมัยเนี้ย
ฝึกเยอะอืม
เขาฝึกกันเองคือมันจะมีเต้น cover ของเกาหลี
อือฮึ
คือเด็กสมัยนี้ไม่ต้องไปเรียนตามโรงเรียนละดูแบบ ในมิวสิกวิดีโอดูตามคอนเสิร์ตแกะเอาเองใช่
แกะเองใช่ไหมเด็กคนนี้ บางคนบอกนับนับหนึ่งถึงแปดให้เป็นก็เต้นได้ใช่ไหมฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ก็ จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นคือ คือถ้าเรารู้จังหวะเงี้ยไม่ไม่ต้องหนึ่งถึงแปดแต่ถ้าเกิดฟังจังหวะเป็นฟัง beat เป็นก็คือเต้นได้แล้ว
จำเป็นไหมที่ต้องมาเรียนเต้นหรืออาจจะไม่เรียนเต้นคือถ้าเกิดว่าจะเริ่มต้นนะครับ
จำเป็นที่จะต้องมาเรียน
อือฮึ
เราจะได้รู้เทคนิคจริงๆว่า จริงๆแล้วมันเป็นยังไงเพราะจริงๆมันจะมีเด็กที่แบบว่าเต้น cover ใช่ไหมเขาก็จะได้แต่แนวนั้นและจริงๆเทคนิคจริงๆมันก็ไม่ถูกด้วย
อ๋อ ก็คือดูเห็นยังไงก็เต้นแบบนั้นแต่บางทีอาจจะ
ใช่
move ไม่ถูกอาจจะแบบใช้กล้ามเนื้ออะไร
ใช่ใช้เทคนิคไม่ถูกเลยจริงๆแล้วแบบ
อืม
เขาเขาบิดองศานี้แต่จริงๆแล้วแต่ว่าเราไปทำอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือควรจะต้องมามาปรับลายมามารู้ของจริงว่า
อ่าฮะอ่าฮะ มันก็เหมือน
คือจริงๆมันก็มีหลักของมัน ใช่ในในแต่ละการเต้นอย่างเงี้ยมันจะมี อ่ามันจะมีโครงมีโครงสร้างของเขาอยู่
ทีนี้ เรามาพูดถึงการเต้นเพื่อออกกำลังกายบ้างนะครับเมื่อกี้อาจจะเต้นเพื่อเวลาว่างหรือว่าใจรักทีนี้
อ่าสนุกสนาน
มาเต้นเพื่อออกกำลังกายเนี่ยบางคน ไม่ชอบวิ่งไม่ชอบบรรยากาศเหงื่อออกวิ่งกันมันอยู่ในห้องยิมอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องอ่าอยู่คนเดียวอ่า
อยากเต้นเพื่อออกกำลังกายเราจะสามารถเต้นเพื่อที่จะออกกำลังกายอย่างจริงจังได้หรือเปล่าหมายถึงว่าทดแทนการยิมกันอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับ
ได้ คือจริงๆแล้วเวลาอยู่ในยิมกับอยู่ในคลาสมันไม่เหมือนกันนะ
ได้ อ่ะฮะ
คืออยู่ในคลาสเนี่ย เอ่อสิ่งที่เราจะได้คือหนึ่งเลย ถ้าคุณมามามาเต้นในคลาสหนึ่งน้ำหนักจะลง มันเป็นการออกกำลังกายเพื่อที่ เพื่อลดเพื่อลดความอ้วนน่ะถ้าให้เต้นในคลาสนะแต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่ในยิมวิ่งหรือแบบเอ่ออยู่กับเครื่องเล่นอย่างเงี้ยมันจะเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อ
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อที่ก็บิวกับ
ใช่
burn ใช่ไหมเต้นมาเต้นจะเราจะมา
อ่าใช่
burn
ใช่
แต่ตรงนู้นเรื่องนู้นไปบิวสร้างกล้ามเนื้อ
ใช่ ใช่
ฉะนั้นก่อนบิวต้องมา burn ก่อน
ใช่ต้องมาอยู่ในนี้ก่อนแล้วค่อยไปเอากล้ามเนื้อตรงนู้น
อ่าฮะ อืม
อืม
ก็คือสามารถเต้นได้อยากเต้นเต้นไปออกกำลังกายลดไขมันอะไรได้รักษารูปร่างได้เหมือนกัน
ใช่ มาเต้นในคลาสนะ ได้ทั้งใจได้ทั้งกาย กายคือทุกอย่างที่มันอยู่ข้างนอกเงี้ย ใจคือมันสมมติเราเครียดๆมาใช่ไหมบางทีเครียดมาเองเงี้ย พอมาสอนปุ๊บ พอมาออกกำลังกายปุ๊บคือสิ่งที่มันเครียดหรือแบบความไม่สบายใจต่างๆ คือมันมันหายไปเลย
อืม
อย่างน้อยๆอะในหนึ่งชั่วโมงอะเราจะมาเราจะมีสมาธิอยู่กับตรงเนี้ย คืออย่างน้อยมันเป็นการแบบ ให้เรามามีสมาธิอยู่กับตรงนี้แล้ว แล้วมันก็จะลืมความเครียดต่างๆ อืม
ตอนนี้ชอบนักร้องหรือว่าท่าเต้นไหนเป็นพิเศษอยู่บ้างหรือเปล่าตอนนี้เอาที่แบบเฮ้ยชอบมาก เป็น
ชอบเรนแล้วก็ชอบบิ๊กแบง
อืม
ชอบแทยังเออ
อืม
คือรู้สึกว่าเขาแบบเต้นแล้วเขาแข็งแรงอ่ะ แล้วเขาก็เท่ อืมดูแบบมีเสดูมีเสน่ห์อะเป็นแรงบันดาลใจให้แบบ อยาก อยากที่จะแบบเต้นได้
แล้วก่อนหน้านี้คือเต้นมาเต้นมากี่ปีแล้วฮะ
โอ้โห
จะบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้อายุหมด <laughs> สิบสิบ
เต้นมานาน
หลักสิบ
เอ่อหลักสิบแน่นอนเพราะว่าจริงๆถ้าเริ่มเต้นจริงๆใช่ไหมคะคือตอนนั้นน่ะแม่น่ะพาไปเรียนที่สยามกลการแต่นั้นน่ะเรียนแบบเหมือนเรียนค่าเวลาเหมือนแบบเด็กทั่วไปอะไรเงี้ยที่แบบพาแม่พาไปเรียนพิเศษอะไรเงี้ยแต่แบบเริ่มจริงๆอ่ะก็คือน่าจะประมาณสิบกว่าปีที่แล้วตอนสมัยเต้นให้เจมอะค่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม อืม อ๋อ ข้าวมันไก่
ใช่ ข้าวมันไก่คือไม่ไม่รู้อะไรเลยนะแต่แบบว่ามีคนรู้จัก ไม่คือตอนนั้นแทบจะแบบไม่รู้เลยเต้นคืออะไรแดนเซอร์คืออะไรแต่มีคนชวนมา
อ่าฮะ
ก็มาเต้นเลย เออแล้วก็แบบ ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็แบบต้องซ้อมเยอะมากเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นตัวถ่วงเขาเลยอ่ะ เออ ไม่รู้อะไรเลยแต่ก็แบบได้มา
ยอม ข้าวมันไก่สับๆใช่ไหม
เออ ใช่คือแบบเหมือนเป็นจังหวะชีวิตหลังจากแล้วหลังจากนั้นก็แบบเออทำมาเรื่อย
อืม เอาล่ะทีนี้นะครับทิ้งท้ายบางคนเนี่ยสนใจที่อยากจะมาเนี่ยทำอาชีพตรงนี้เป็นแดนเซอร์เต้นเพราะว่า
ๆอืม
นอกจากจะได้เงินแล้วยังได้เต้นได้สนุกสนานได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัวเนี่ยรักษาแบบเนี้ยหุ่นให้เหมือนครูแป้งแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดว่าอยากสนใจอยากจะทำอาชีพตรงนี้จริงๆไงครับควรจะเริ่มต้นหรือว่ามีคำแนะนำอะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ย
อืม อืมถ้าอยากถ้าอยากเป็นแดนเซอร์จริงๆต้องไปเรียนตามโรงเรียนเลยที่ไหนก็ได้แล้วแล้วโอกาสมันจะมาเราเต้นอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเราเต้นได้อยู่แล้ว
เห็นเห็นอยู่คนเดียวใช่ไหม
เห็นอยู่คนเดียวใครจะรู้ไม่มีไม่มีใครที่จะไปหาเราที่บ้านเราต้องเปิดตัวออกมาหา
อือหือ
อืมใช่
เป็นจุดเริ่มต้น
ใช่นี่นี่คือจุดเริ่มต้นเลยต้องมาเรียนที่โรงเรียนมาเรียนกับแดนเซอร์
อืม มาเรียนกับครูแป้ง สอนสอนอยู่ที่ไหนบ้างฮะ
ก็ได้
แล้วละครับก็นี่ก็เป็นคำพูดคุยกันสั้นๆนะครับว่าเดี๋ยวเราจะให้ครูแป้งเนี่ย work สอนให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะครับว่าเรามาเต้นกันเถอะสักสามนาทีเนาะ สามสี่ นาทีนิดๆหน่อยๆให้ได้ออกกำลังกาย สามารถฝึกที่บ้านตัวเองได้ ทีนี้ครับก็ต้องขอบคุณครูแป้งมากเลยนะครับที่มานั่งพูดคุยกันแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเต้นออกกำลังกายนะครับแล้วก็ขอขอบคุณโรงแรมอมรีเอเทรียมนะครับที่ได้ให้ยืมสถานที่ในการถ่ายทำนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้อ่านนะครับที่สนใจอยากจะออกกำลังกายนะครับตอนนี้เนี่ยที่ฟิตเนสเซ็นเตอร์คลาร์กแฮสที่โรงแรมอมรีเอเทรียมนะครับก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับนั่นก็คือ สมัครสมาชิกหนึ่งเดือนฟรีหนึ่งเดือนแล้วก็สมัครสมาชิกสามเดือนฟรีสามเดือนนะครับในอัตราสมาชิกหนึ่งเดือน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็สามเดือน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณผู้อ่านคนไหนนะครับที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สองนะครับ เจ็ด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ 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 ต่อ สามหนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้ล่างจอเลย ตอนนี้เรามาเตรียมตัวเต้นกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปเรียนเต้นกับครูแป้งกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ฉบับหน้านะครับสวัสดีครับ
โอเค